ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นดาวดวงใหญ่นะเวลาย้ายเรือนทีเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ในเรือนใหม่ ประมาณ7ปีเต็ม แต่ในช่วงจังหวะปี 2565 นี้ ดาวมฤตยูจะทำการเดินผิดปกติในช่วงจังหวะหนึ่งนั่นก็คือช่วงตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงประมาณวันที่1ธันวาคมปี 2565 ในการย้ายเรือนครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะย้ายเรือนออกจากราศีเมษไปอยู่ในเรือนของราศีพฤษภ จะมีเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงพลิกผันเกิดขึ้น ซึ่งถือว่านะครับการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันที่เกิดขึ้นนี้นะครับเหมือนเป็นการชิมลางนะเพราะว่าเดี๋ยวปี 2566 เนี่ยจะย้ายมาในลักษณะแบบนี้นะครับยืนเต็มๆยืนยาวๆไปอีก7ปีเต็มเลยนะครับนั่นแสดงว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับ ถ้าคิดในแง่ดีนะก็ถือว่าได้รู้ก่อนนะได้รับรสก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเวลามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาเกิดขึ้นแล้วเราจะได้จำสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปี 2565 นี้เอาไว้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมรับมือจริงจังเลยนะในปี 2566 ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นั่นเอง จะมีเรื่องราวใครเกิดช่วงใด จะแปรผันจะพลิกผันเป็นไปในลักษณะใดบ้าง ติดตามชมในคลิปได้เลยครับ ขออัญเชิญคำสอนของหลวงปู่ล่าเขมปัตโตครับ ผู้เชื่อกรรมและผลของกรรมลงได้สนิท ผู้นั้นจะไม่ทำความชั่วทั้งในที่ลับและที่แจ้ง พิจิกเนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าภาพอีกหนึ่งเจ้าภาพหลักนะครับที่จะได้รับ อิทธิพลของดาวมฤตยูที่จะโคจรเข้ามานะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของ เมษนะครับมีเมษมีตุลนะ ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงตัวเราบ้างนะครับลัคนาราศีพิจิกนะมฤตยูเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงความเปลี่ยนแปลงความพลิกผันนะครั้งใหญ่ของชะตาชีวิต ที่จะโคจรเข้ามานะครับ อยู่ในภพปัตตนินะปัตตนิก็แปลไปในเรื่องของคู่ครองคนรักนะ ปัตตนิก็แปลไปในเรื่องของหุ้นส่วนการลงทุนทางการเงินในการทำธุรกิจนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิก ดังนั้น จุดเตือนภาพรวมก่อนนะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาเกิดของแต่ละบุคคลในลัคนาราศีพิจิกก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ต้องพูดถึงภาพรวมก่อนว่า มฤตยูโคจรเข้ามาในชะตาชีวิต ถ้าทำธุรกิจอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า จะต้อง ระมัดระวังนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงหุ้นนะที่ทำร่วมกันมีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนต่างๆอย่างเราเคยทำงานอยู่บริษัทนี้ แล้วโคกับอีกบริษัทหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับพอดาวมฤตยูเข้ามาปุ๊บก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของหุ้นส่วนที่เคยมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนกัน ไปในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับเปลี่ยนแล้ว นะจะดีไม่ดียังมีองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆนะครับที่ยังโคจรมาส่งผลถึงดวงชะตาด้วยนะไม่ใช่แค่มฤตยูอย่างเดียวแต่ในคลิปเนี่ยนะครับพูดถึงมฤตยูก่อนว่าจะทำหน้าที่ ของการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆในเรื่องของหุ้นส่วนการลงทุนนะที่จะมีเข้ามาในการทำธุรกิจนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วย จะมีทั้งเปลี่ยนดีแล้วก็เปลี่ยนไปในทางไม่ดีนะ ถ้าเป็นในเรื่องของคนรักเนี่ยนะคู่ครองคนรักเนี่ยถือว่ามีรอยยิ้มได้มีรอยยิ้มได้ตรงไหนล่ะตรงที่ว่า ใครนะครับที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกเนี่ย โสดอยู่นะ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนแล้วเห็นไหมมีคำว่าเปลี่ยนเข้ามาสถานภาพ ของความโสดสลัดทิ้งไปนะกลายเป็นว่ามีคู่ครองคนรักมาแต่งงานกันมาใช้ชีวิตร่วมกัน ดีไปนะครับหรือบางคนเนี่ย ที่เขาเรียกว่า มีคู่ครองแล้วนะก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ย้ายไปอยู่ร่วมกันไปอยู่ที่อื่นไปอยู่แดนไกลอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นดาวของมฤตยูดวงนี้แหละที่ทำการเปลี่ยนแปลงต่างๆเข้ามานะถ้าเป็นช่วงของวัยเรียนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ จะได้เข้าไปสู่ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องว่าใช้เทคโนโลยีมากขึ้น นะ ศาสตร์ของเทคโนโลยีเอามาเกี่ยวข้องเนี่ยครับอย่างการทำการตลาดก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำการตลาดเกิดขึ้น มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นมีการติดต่อนะติดต่อเกี่ยวกับชาวต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนี้นะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ การเดินเรือการ ข้ามน้ำข้ามทะเลการส่งออกอะไรต่างๆก็เกี่ยวข้องกับดาวดวงนี้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้ตัวเรานั้นเข้าไปเกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่ายังมีข้อดีนะของดาวมฤตยูดวงนี้นะครับเข้ามาอยู่ด้วยนะ ทีนี้เนี่ยนะครับมฤตยูเนี่ยยังหมายถึงเป็นตัวเตือนด้วยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องหันกลับมามอง สุขภาพนะครับสุขภาพของตัวลัคนาราศีพิจิกเอง นะมฤตยูเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเปลี่ยนแปลงว่าต้องให้เริ่มกลับมามองตัวแล้วนะยิ่งถ้าใครมีดาวมฤตยูมาจากตำแหน่งที่มัน ไม่ค่อยโอเคเนี่ยนะครับ ก็มีเหตุมีเกณฑ์ว่าระมัดระวังเรื่องโรคเรื้อรังนะอย่าง โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่คาดคิดมาก่อนมันเกิดขึ้นมาถึงตัวแบบนี้นะครับก็จะเป็นดาวดวงนี้ทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูพอโคจรเข้ามาถ้า มาให้คุณ ก็ถือว่าดีนะคือถ้าชีวิตเราแย่ๆอยู่อ่ะ ชีวิตเราอย่างเมื่อกี้โสดๆอยู่มีเกณฑ์การหย่าร้างอะไรมาปุ๊บมฤตยูเข้ามาปุ๊บพลิกเลยนะกลายเป็นว่าไม่โสดแล้วได้พบคู่ครองได้แต่งงานกันไปอย่างนี้นะครับคือถ้าเราแย่ๆอยู่ในทุกๆเรื่องเลยนะ เขาก็จะกลับมาพลิกเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นแต่ถ้าเราดีอยู่เนี่ยถ้าเราดีอยู่ ส่วนที่ต้องระวังคือเรื่องของอย่างธุรกิจที่ต้องร่วมหุ้นกันอันนั้นนะต้องระวังนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ นะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักบางคนคบกันมาตั้งนานไม่แต่งสักทีนะครับถ้าพลิกไปว่าเดี๋ยวมฤตยูเข้ามาปุ๊บเปลี่ยนใจเลยรีบแต่งอะไรเงี้ยนะก็กลายเป็นดีไปแต่บางคนกลายเป็นว่าคบกันมาตั้งนานมฤตยูเข้ามาปุ๊บนะก็มีเหตุให้เลิกร้างกันได้นะครับก็ตามแต่ละช่วงแหละนะมันก็จะเกิดขึ้น ในตามแต่ละช่วงเพราะว่าในปี2565เนี่ย เขาเข้ามาแค่แป๊บเดียวนะครับคือ7กรกฎาคมจนถึงวันที่1ธันวาคม2565แค่ชั่วครู่ชั่วยามนะครับ มันก็จะมีเรื่อง มาเป็นตัวสัญญาณบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวปี66เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นจริงจังแล้วนะเพราะว่าปี66เนี่ยอยู่ยาวแล้วปกติมฤตยูย้ายทีเนี่ยอยู่7ปีเต็มนะครับอยู่ตรงไหนอยู่ที่นั่น7ปีเต็ม เจ็บก็จะเจ็บซ้ำๆนะย้ำๆนะครับถ้าสุขก็จะสุขซ้ำๆรวยซ้ำๆนะรวยย้ำๆเข้ามานะครับ ใครเคยจนอยู่จะเป็นเศรษฐีอย่างนี้ก็ได้นะครับจากการมฤตยูทีนี้มาดูช่วงกันบ้างนะว่าไอ้ช่วง ที่เกิดเนี่ยนะครับของใครจะส่งดีส่งร้ายส่งไม่ดีอย่างไร ขอเป็นช่วงที่มีอายุนิดนึงนะครับก็คือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดในช่วงวันที่29กุมภาพันธ์ ปี2531จนถึงประมาณวันที่25กุมภาพันธ์ปี2538นะกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มทั้งวัยเรียนวัยทำงานนะครับพอดาวมฤตยูเข้ามาก็มีเหตุว่า ถ้าเรียนอยู่ก็ จะเรียนต่อโทต่อเอกอะไรเงี้ยนะครับทำได้เป็นอย่างดีนะ จะทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติทำได้ดีนะทำเกี่ยวกับศาลตุลาการค้นคว้าวิจัยงานวิจัยต่างๆก็ทำได้ดีอีกนะเขาเรียกว่ามฤตยูเนี่ย โคจรมาให้ประโยชน์มาให้คุณนะครับ ยิ่งเป็นช่วงวัยเริ่มต้นนะครับวัยเหมือนแบบว่าวัยมีไฟมีพลังแบบนี้นะครับ ดาวดวงนี้พอโคจรเข้ามาทำให้เรา มีเหตุมีเกณฑ์นะครับพลิกผันชะตาชีวิตของตัวเรา ให้ร่ำรวยนะครับเป็นช่วงจังหวะของคนรวยนะเป็นคนที่เป็นเศรษฐีนะครับนั้นช่วงที่กล่าวไว้นะอายุประมาณ27ถึง34 35เนี่ยนะครับก็เป็นช่วงเหมือนร่ำรวยของชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ทีนี้ถ้าเป็นช่วงอื่นล่ะนะครับช่วงอื่น ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดประมาณวันที่27ตุลาคมปี 2524 จนถึงช่วง ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 28-29 กุมภาพันธ์ 2531 นะครับเวลาประมาณนี้นะช่วงพ.ศ.ประมาณนั้นนะอายุก็ประมาณ 34 ขึ้นไปถึง 41 ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าชะตาชีวิตจะฟื้นดีขึ้นนะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยมีมาอยากจะเริ่มต้นทำอะไรทำไม่สำเร็จ มีแต่ปัญหาเข้ามาก่อนนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับว่าตัวเรานั้นนะครับสามารถพลิกวิถีชีวิตทั้งพลิกเกมการ อยากจะทำงานคนเดียวกลายเป็นว่าไปหาร่วมทุนผู้ร่วมทุนกลับเข้ามาในชะตาชีวิตได้นะไปคอยช่วยเหลือ คนอื่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้นะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดาวเข้ามาแล้วส่งผลดีนะเฉพาะปี65นะครับ คือ7กรกฎาคมถึง1ธันวาคม65นะก็ถือว่าดาวตัวนี้เข้ามาถือว่าดีนะแต่สิ่งที่มันดีเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากการที่ตัวเราเองนะครับ ไปพลิกเกมเองไปทำเองนะครับจะไปนิ่งเฉยไม่ได้นะครับตัวเราต้องเข้าลุยเข้าสู้เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าดีไป ทีนี้กลุ่มที่อันตรายที่สุดละ นะกลุ่มที่อันตรายที่สุดก็จะมี2ช่วงปีนะก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดในช่วงจังหวะวันที่5ธันวาคมปี2517จนถึง21ตุลาคมปี2524นะครับ กลุ่มเนี้ย ก็จะเป็นกลุ่มว่ามัดระวังในเรื่องของมีเหตุมีเกณฑ์ว่า หย่าร้างอย่างเงี้ยนะครับมีหุ้นส่วนอยู่ เปลี่ยนหุ้นส่วนออกไปนะครับอันนี้ก็ต้องระวังแล้วแต่ถ้ามีเหตุว่าถ้าเราเนี่ยได้ไปทำงานที่อยู่ต่างประเทศไปทำงานวิจัยอะไรเงี้ยกลับร้ายกลายเป็นดีนะมันจะคนละเรื่องกันไปนะครับแต่ก็ต้องคิดว่ามีแนวโน้มในแง่ลบนะมากกว่าแง่บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกเกิดอยู่ในช่วงนี้อายุมากหน่อยนะก็คือ13 กรกฎาคมปี 2489 จนถึงประมาณวันที่ 2 สิงหาคมปี 2496 นะครับอันนี้คือผู้สูงอายุแล้วนะลูกหลานถ้าฟังอยู่ก็ดูแลท่านมากหน่อยพาท่านเข้าไป ตรวจนะสุขภาพในโรงพยาบาลเดี๋ยวมันจะมี ยาบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยครับมาทยอยให้ กินนะมามีเรื่องราวต่างๆให้ต้องซ่อมแล้วนะร่างกายเริ่มต้องการผู้เชี่ยวชาญมาดูแลมาซ่อมแซมแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นช่วงจังหวะที่ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะถ้าใครไม่มีบุตรหลานดูแลสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเป็นช่วงจังหวะที่ถือว่ามีภาวะเสี่ยงนะของดวงดาว โคจรเข้ามา ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มรับมรดกตกทอดนะครับ กลุ่มที่ มีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ กลุ่มนี้นะถือว่าเป็นกลุ่มที่เฮงนะจากการที่มฤตยูนั้นโคจรเข้ามาอยู่ที่บาปที่บุญของแต่ละบุคคลด้วยนะครับเพราะว่า มีดาวอื่นๆอีกนะเป็น อีก9ดวงนะครับเป็นรวมแล้วเป็น10ดวงเนี่ยนะครับที่จะมีผลอิทธิพลต่อชะตาชีวิตแต่โดยรวมแล้วมฤตยูจะให้คุณนะคือให้ทั้งความเฮงด้วยนะ ให้ความโชคดีก็คือกลุ่มชาวลัคนาราศีพิจิกเกิดวันที่14กันยายนปี2510จนถึงประมาณวันที่5ตุลาคมปี2517นะกลุ่มนี้ถือว่ามีความเฮงนะครับถ้าทำดีเนี่ยได้ดีแน่นอนนะแต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยความเฮงก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคำมันจะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะ มันก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยนะถือว่ากลุ่มอื่นเนี่ยก็ถือว่ามางานเข้าเยอะนะครับ จะเป็นติดต่อมีความ เจริญมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับต้องติดต่อกับชาวต่างชาติต่างประเทศมากยิ่งขึ้นถือว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะให้ประโยชน์นะในเรื่องของการพลิกชีวิตนะพลิกชะตาพลิกวิถีดำเนินนะ ใครที่พลิกวิถีดำเนินชีวิตได้เนี่ยนะครับ จะได้ผลประโยชน์จากดาวดวงนี้นะครับในกลุ่มที่ไม่ได้บอกช่วง เวลาไปนะก็ถือว่าเป็นภาพรวมแล้วกัน ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานและช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ หนุนนำทุกๆลัคนาราศีให้มีชะตาชีวิตพลิกไปในทางที่ดีขึ้นรวยขึ้นเจริญขึ้นสุขขึ้นมั่นคงขึ้นทุกๆลัคนาราศีตลอดปี 2565 นี้ครับ